ได้เลย
อย่าท้านะ
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
แต่ไม่เหมือนจะหลอกเลย
เจ้าเล่ห์จริงๆเลย จะเชื่อใจได้ไหมเนี่ยว่าจะไม่หลอกกันอีกอ่ะ
เอาเจ้าของรถที่จอดอยู่ท้องนาที่ฝนตกนะครับเดี๋ยวจะมีรถไปดึงให้ให้ไปที่รถครับเจ้าของรถ
อ๋อ ใครจอดรถอยู่กลางทุ่งฮะ เดี๋ยวเราจะมีรถไถเนี่ยดึงให้
เมียวมาอีกด้วย
เขา ว่า
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
มาคู่กันเคยคิดว่าไม่สำคัญ
ขอบคุณครับ
กับเราสองคนเท่าไร แต่มันก็แปลก ทั้งที่อยู่กันห่างไกล เคยลองคิดดูบ้างไหม เหตุใด จึงมาเจอกัน ได้ เห็น หน้ากันแค่วันละครั้งแต่หัวใจเรียกร้องจัง อยากเห็นหน้าเธอนา
ชุดแดงคือดีงาม
นๆมันเหมือนเป็นสุข
ขับมากเลย
ลืมทุกข์ลืมความร้าวรานเปิดใจเสพติดยิ้มหวาน กลับบ้านยังนอนละเมอ ในหนึ่งวันฉันเจอผู้คนมากมายแต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึง แต่เธอ แปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ คล้ายดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนั้นมา อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพ จริงไหม ลองถามดูที่หัวใจ ว่าใครที่เธอไปหา มีคนคนหนึ่ง เฝ้ารอแอบส่งใจ มา แล้วเธอจะได้รู้ว่าฉันมาเพื่อเป็นผู้เธอ ในหนึ่งวันฉันเจอผู้คน มากมายแต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึงแต่ เธอ อาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอคล้ายดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนานมา อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพ จริงไหม ลองถามดูที่หัวใจ ว่าใครที่เธอใฝ่หา มีคนคนหนึ่ง เฝ้ารอแอบส่งใจมา แล้วเธอจะได้รู้ว่าฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ สบสายตา จะรู้ว่าฉันรักเธอ
อาบน้ำ อาบน้ำเถอะ
ถูกใช่ไหม